ขาตั้งกล้อง Manfrotto SmallElement งงใช่ไหมทำไมใช้ตัวนี้ <laughs> ทั้งที่มันดูใหญ่พอสมควร แต่เขาใช้แบบไฮบริดนิดนึงคือเอาจะออกไปใช้ถ่ายอย่างอื่นด้วยคือตั้งขาข้างนอกด้วยแล้วก็ใช้บนนี้ด้วย ก็เลยสรุปมาได้เป็นตัวนี้นะครับ ผมบอกแล้วตัวนี้มันสารพัดประโยชน์ ดังนั้นขออนุญาตแกะประกอบทีละชิ้นนะ ขาตั้งกล้องนะครับ Manfrotto SmallElement ตัวนี้ราคาประมาณ 2,990 บาทนะครับ ลักษณะงานตอนนี้ก็คือเอาไปตั้งถ่ายหน้าตัวเองตั้งบนโต๊ะ ซึ่งผมวัดขนาดแล้วพื้นที่เนี้ยใช้ได้เหลือเฟือ สีแดง ขาตั้งตัวเล็ก ขาตั้ง Manfrotto นะครับ ประกัน 3 ปีนะครับ ลงทะเบียนอีก 2 ปีเป็น 5 ปี งานที่จะใช้วันนี้มันตั้งแค่อยู่บนนี้ ดังนั้นเวลากางปกติผมจะกางสุดประมาณนี้ใช่ไหม วันนี้ครับปลดออกมากางให้กว้างที่สุดเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ ใช้เท่านี้วางแบบนี้เลย วันนั้นมาวัดระยะแล้วได้ จริงๆมันมีขาตั้งตัวเล็กอยู่นะ ขาตั้งตัวเล็กที่แบบขาสั้นกว่านี้เอาไว้ตั้งแบบเนี้ย แล้วมันจะได้ไม่เกะกะพื้นที่ แต่ตรงพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องใช้ขาใหญ่เนี่ยไปกางที่พื้นด้วย คือถ้าขาใหญ่ไปกางที่พื้นแล้วกางแบบปกติอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยรูดขาออกทุกด้าน แล้วก็ตั้งเป็นไตรพอดตามปกตินะครับ รีวิวขาตัวนี้ผมรีวิวไว้แล้วนะครับ ไปย้อนดูกันได้ Manfrotto SmallElement หัวนะครับเป็นหัวบอล ตรง center column นี้สามารถปรับปลดล็อกแล้วก็ยืดขึ้นยืดลงได้ แล้วก็หัวบอลตรงนี้ปลดปุ๊บ สามารถหมุนได้ทุกมุม และมีร่องตัว U ร่องตัว U นี่คือเอาไว้หักหัวเป็นแนวตั้งได้ กล้องจะหักเป็นแนวตั้งได้ ดังนั้นนี่คือในส่วนของขาตั้งนะครับ เอาเพจออกมา เดี๋ยวต้องไปติดขาตั้งกล้อง เอาเพจของขาตั้งกล้องตัวนี้มาครับของ Manfrotto เนี่ย มาติดหมุนเข้าไป หมุนเพจ หมุนให้มันอยู่ในลักษณะแนวตั้งแบบนี้นะครับ แนวตั้งแบบนี้ หมุนปุ๊บ พอหมุนเพจติดกับกล้องแล้วนะครับ ก็คือเอามาติดกับขาตั้งปุ๊บ แล้วก็ล็อก คือเราจะต้องสไลด์ด้านข้างเนี้ยปุ๊บใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ล็อกสไลด์ให้ตรงเนี้ยมันเข้ามาล็อกมัน แค่นี้ก่อนเบื้องต้น ทีนี้ก็ต่อปลั๊กได้เลย ปกติผมจะหมุนกล้องอย่างเงี้ยเป็นแนวตั้ง เพราะว่าเราจะได้ดูจอแบบจิ้มอะไรง่ายๆ ในเมื่ออยู่มุมข้างบนแบบนี้ครับ เราจะได้เห็นง่ายๆ แต่ว่าถ้าเป็นการแต่งหน้าแล้วเราแหงนมองดูภาพจากจอกล้องแบบนี้ มันจะเป็นแบบมุมเงยซึ่งไม่สวย ก็เลยจะต้องหมุนเปลี่ยนด้าน หมุนขาตั้ง หมุนหัวบอลตรงนี้มาปุ๊บเปลี่ยนด้านมาทางฝั่งนี้ แบบนี้สวยกว่า แต่ว่าถ้าหมุนมาทางฝั่งนี้จะสังเกตว่าเห็นไหม มันติดตัวล็อกของเพจ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนฝั่งครับ หมุนตัวล็อกของเพจออก จับกล้องไว้ และเอาตัวล็อกของเพจเนี่ยหมุนขึ้นปุ๊บแบบนี้ ใส่เข้าไปล็อก สลับฝั่งนั่นเองง่ายๆ จากนั้นก็ล็อกมัน โอเค แค่นี้ผมเปิดระดับน้ำก่อนกด display ปึ๊บปึ๊บระดับน้ำผมตั้งให้มันเป็นสีเขียวไว้ปึ๊บ สมมุติประมาณนี้เห็นไหมสรุปว่าภาพมาแล้วเสียงก็มานะครับดังนั้น จบ
กล้องมันเอียงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องยังไงไหม
อ่ะอย่างนี้ครับตรงนี้มันจะมีระดับน้ำอยู่เหลืองๆเนี่ยซึ่งตอนนี้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ถ้าจะปรับเนี่ยปลดหัวบอลตรงนี้หัวใหญ่สุดปุ๊บแล้วก็ปรับขึ้นปรับลงแบบนี้ปรับให้ตรงนี้มันเขียว ตรงนี้คือระดับน้ำตรงแล้วก็ล็อกไว้ปุ๊บอ่ะไอ้ตรงนี้คือหมุนหัวแบบฟรีแต่ถ้าหมุนแพนซ้ายแพนขวาเนี่ยมามีข้อเล็กมาปรับข้อเล็ก
อืม
คือแพนแบบนี้ ปรับขึ้นปรับลงได้
ค่ะ
แล้วก็ปลดมันก่อนแค่นั้นเองใช่
คือปรับขึ้นปรับลงอันนี้คือล็อกอันนี้
อันนี้เป็นหมุนหัวใหญ่แล้วก็ไอ้ตัวเล็กเนี่ยหมุนแพนซ้ายแพนขวา
อือฮะ
แค่นั้น ถ้าจะถอดกล้องออก ก็มันจะมีตัวล็อกเพจอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง คือก็จับกล้องไว้แล้วก็หมุนเพจออกแค่นี้ครับ คือจะเอากล้องไปใช้ก็เอาไปใช้เลยแล้วก็ไอ้ขาตั้งก็ตั้งไว้ที่เดิมแล้วก็มาแปะไว้ แล้วก็ล็อกมัน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นการ test เสียงสละแล้วก็ภาพนะคะ อ่ะเดี๋ยวละนี่ทุกคนเห็นไหมนี่นะคะซูมใสมากเลยเห็นไหมคะหน้าใสมากวันนี้เราจะมารีวิวนะคะว่า เราจะแต่งหน้ากับกล้องอันใหม่นะคะทุกคนนี่แป้งพับตัวนี้ไหนลองหน่อยสิ โอเค ถ้าอันนี้ล่ะออกมาก็จะไม่โฟกัสต้องประมาณนี้เนาะ